ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกๆกำลังใจครับ แม่ เป็นไรนะสวัสดีก็เอาเลยนะครับมาไหมมา ฮะเป็นไรหนูเป็นไร เม เมจ๋า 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 นู่น นกแก้วร้องเอาอะไรครับนกแก้ว แม่จะไปไหนน่ะ มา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 แม่มามาแม่ มานี่ครับมานี่มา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 หันหน้ามา หูจะตึงครับ มา ถอยมาถอยมา มานี่มานี่มา มา มา มาด้านนี้ครับคุณหนู ว่าน่ะ ฮะ ก็น่ะ เราสงสัยว่า ฟ้าดาวฟ้าดาว แม่สายฟ้า ควานชื่อ ควานดาวครับ โมเมก็จะไปหาแม่กับน้องแสดงเสร็จแล้ว คุณหนูเอ้ยโตแต่ตัวแต่ใจยังไม่โตโมเมเอ้ย สวัสดีครับน้องจอยสวัสดีครับ จอยครับจอยสบายดีครับน้องจอยครับ ตบมือ รักกันครับรักกันให้มาก ช้างครอบครัวรักกันครับโมเม เป็นช้างที่รักแม่รักน้องมากมากเลยครับ แม่สาวเคาะงวงล้อเอ็นดูเคาะเอ็นดูลูกเคาะห่วงลูกเคาะแบบ ความหมายเคาะนี่แปลความหมายได้หลายอย่างนะครับ ที่ช้างเคาะงวง นะฮะเคาะรักเคาะห่วงเคาะหลายอย่าง สื่อสารให้แบบ เขาจะดมลูกเขาดมกลิ่นอ้อนลูกแล้วก็เคาะงวง จะสื่อสารว่าเขารักลูกมากๆครับ เคาะอีกเขาดูนะครับปั๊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 บ เป็นช้างรัก ลูกรัก แต่กับเพื่อนฝูงนี้แม่สาวจะไม่ค่อยติดนะครับ เป็นช้างที่ไม่ค่อยติดเพื่อนเท่าไหร่ครับแม่สาวบางเชือกนี้จะเป็นช้างที่แบบชอบติดเพื่อนติดฝูงครับ แต่แม่สาวไม่นะครับ มีแต่เพื่อนติดแม่สาว โมเมก็จะโตทันแม่สาวแล้ว ถ้าโมเมยังสูงอีกก็ขออีกสัก5 ปีก็อาจจะสูงเท่าแม่ครับ อีก5 ปี ตอนนี้12จะเข้า13ก็เหลืออีก5 ปีก็เป็น17 18 ปีครับ ถ้าเขายังสูงครับ แต่ผมว่าโมเมส่วนสูงนี่จะ สูงอยู่แต่เอ้ย จะไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ จะบานออกมากกว่านะครับ จะแตกข้างครับ ความคิดผมนะครับ แต่ก็รอดูยังไม่นะครับ ดูน้องจอยไขว้ขาแบบมีความสุขมากๆเลยครับอยู่กับพี่โมเม ปุ้มปุ้มปุ้ม รู้ว่าโมเมโตเป็นสาวเด้แม่สาวเขารู้ว่า โมเมโตเป็นสาวแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนนี้โอ้โห เขารู้มากๆเลยครับแม่สาว คือหมายความว่ารู้แบบ ก่อนหน้านี้ตอนที่โมเมได้4 ปี ปี54ครับปี54 55 56 57 58ถามว่าผสมพันธุ์ครับก็คือทับแม่สาว แต่ไม่ติดนะครับ ตัวผู้ทับตอนนั้นมีทั้งแสนสุขก็คือพ่อของแสนคูณพ่อของแสนคำครับ ทับก็ ผสมพันธุ์ถามว่าทับได้ไหมก็ทับได้ครับผสมได้แต่ไม่ติดนะครับเขารู้ว่า แม่สาวเขารู้ว่าโมเมยังไม่โตครับเขาเลยยังไม่เปิดใจเอาครับยังไม่เปิดใจรับลูกยังไม่เปิดใจเอาลูกครับ ตั้งพ่อพันธุ์ตั้ง3เชือกครับที่ผสมได้ครับที่ทับได้ครับ แต่ไม่ติดครับยอมรับว่าแม่สาวนี้โอ้โห เขารู้ครับว่าโมเมยังไม่โตเขาก็เลยไม่เปิดใจเอาครับ จนมาถึง10 ปีได้ครับ ผมเอาไปทับไอ้เนี่ยพ่อของน้องจอย ช้างสีดอ ก็ทับไม่กี่ครั้งครับ ติดครับก็เลยผมก็เลยว่า ช้างเขามีสัญชาตญาณของเขาครับ เขามีสัญชาตญาณเขาจะรู้ของเขาว่า ยังไงครับ ควรเปิดใจเอาช่วงไหนยังไงอย่างนั้นนะครับ ห่างคิดดูว่าน้องจอยห่างกับโมเม ตอนนี้ โมเมจะเข้า13 ปีน้องจอยขวบห่างกัน11 ปี12 ปีครับ คิดดูเป็นอะไรที่แบบห่างมากก็เหมือนกับคนครับ จะคล้ายๆกันครับ เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากครับ อันนี้ความเป็นมาของแม่สาวโมเมน้องจอยนะครับ แต่แม่สาวเป็นแม่ที่ดีเด่นมากเลยครับ ผมยังเสียดายพี่ของโมเมอยู่ครับเสียดายครับ ผมไม่เคยเห็นพี่โมเมครับ ที่ชื่อมาปางครับ ตอนนั้นเขาไปอยู่เกาะช้าง พ่อผมเลี้ยงครับ เลี้ยงแม่สาวตอนนั้น ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับ รู้บุคลิกหน้าตาเป็นยังไงครับ แต่รู้ว่าเขาเสียตอนได้2 ปีครับ เพราะว่าผมว่าจะขึ้นไปเกาะช้างตอนนั้น แต่ตอนนั้นผมอยู่พัทยาครับ เป็นเด็กขี้อายครับ ไม่กล้าไปไหนครับช่วงนั้น <laughs> อร่อยมากๆครับ กินกับ โมเมมาสุขไหนเราจะเท่าอยู่กับครอบครัว ครับผม หนูมีความสุขก็จริง ควานก็มีความสุข FC ก็มีความสุขครับ คนดูก็มีความสุข ขอบคุณนะครับ แต่ก็บางครั้งก็ต้องเอาแยกออกครับ ต่างคนต่างมีภาระครับ ต่างคนต่างมีงาน ต่างคนต่าง ดำเนินชีวิตครับ เวลาอย่างนี้ก็มาอยู่ด้วยกันได้ แบ่งเวลามาครับ รักแม่ แม่คะหนูคิดถึงแม่ค่ะหมูแม่ครับ อร่อยไหมครับน้องจอย อร่อยไหมครับจอยครับ น้องจอยว่าอร่อยมากๆเลยครับโอ้โหอร่อยทำไมหนูโยนทิ้ง ว่า หนูนี่ เดี๋ยวจะถึงวันเกิดพี่โมเมแล้วนะน้องจอย วันเกิดพี่โมเม5 ตุลานะครับ วันเกิดพี่โมเมครับไม่รู้จะได้จัดหรือไม่ได้จัดครับยังไม่ทราบเลยครับ วันเกิดโมเม จะครบ13 ปี บริบูรณ์ครับ น้องจอยอร่อยมากครับ เดี๋ยวไปทากินครับ เมย์ ป้าไปอาบน้ำเมย์ เมย์จ๋า เมย์พอยังครับป้าไปอาบน้ำครับ โมเมย์ เมย์จ๋า อาบน้ำปะ มาเร็วมาเร็ว นะ อาบน้ำ น้องจอยครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับน้องจอยครับ น้องจอยว่าอร่อยมากเลยครับ ไม่อยากให้โตครับอยากอยู่แบบนี้ครับ อยู่แบบนี้สัก10 ปีครับ มันน้องจอยไม่ต้องโตหรอกหนูนะ ฮะ นั่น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  หันข้างนี้หันหลังนี้ต้องระมัดระวังครับ <laughs> ขาหลังนี้ไม่เข้าใครออกใครครับ มีป้าอาบน้ำมามี มาดูน้องจอยดึงมาเลยจอยดึงมาเลย ดึงเลยจอยดึงมา <laughs> ดึงพี่โมเม เอาดึงคอพี่โมเมอีกแล้วจอยเร็ว กินแล้วก็คายอยู่นี่แหละหนูเลย มามามาป้าอาบน้ำมา มา มาเร็ว จะได้สดชื่นครับ ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับอย่ากดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ